วันอังคารที่ 18 มีนาคม 2025 หัวข้อทรงเป็นทุกข์ ข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 20 ข 21 ข 23-24 27-28 ก 32 และ 36 ข กล่าวว่า พวกกรีกบ้างไปหาฟิลิปแล้วพูดกับเขาว่าท่านเจ้าข้าพวกข้าพเจ้าจะใคร่เห็นพระเยซู และพระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะประสบเกียรติกิจเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและเปื่อยเน่าไปก็จะคงอยู่เป็นเมล็ดเดียวแต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมากบัดนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์และเราจะพูดอย่างไรจะว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากกาลแห่งกาลนี้อย่างนั้นหรือหามิได้เพราะด้วยความประสงค์นี้เองเราจึงมาถึงกาลแห่งกาลนี้ข้าแต่พระบิดาขอให้พระนามของพระองค์จงได้รับเกียรติเมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกแล้วเราก็จะชักนำคนเป็นอันมากให้มาหาเราเมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วก็ทรงจากเขาไปและซ่อนพระองค์ให้พ้นจากพวกเขา ช่างเป็นการตอบโต้ที่แปลกทำไม การมาของคนกรีกทำให้พระเยซูทรงคิดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เองเพราะพระองค์ทรงกำลังคิดถึงเรื่องนี้ด้วยความทุกข์ทรมานและหวาดกลัวบางอย่างเกี่ยวกับชาวกรีกที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นข้าพเจ้าคิดว่าเพราะพระเยซูทรงรู้และทรงรู้ตลอดเวลาว่าการนำพระกิตติคุณไปสู่โลกที่ไม่ใช่คนยิวเป็นภารกิจของคริสตจักรของพระองค์การทำภารกิจในระยะเวลาอันสั้นของพระเยซูเองนั้นทรงให้เวลาส่วนใหญ่กับแกะหลงของวงวานอิสราเอลแต่โดยการมาของพวกกรีกเป็นที่แน่ชัดว่ายุคของคริสตจักรกำลังเริ่มต้นภารกิจของพระเยซูเองกำลังจะจบลงและเรื่องนี้ครอบงำพระองค์อยู่ดูเหมือนว่าชาวกรีกไม่ได้มาหาพระองค์นั่นก็ไม่เป็นไรแต่ 2-3 วันต่อมาพระเยซูทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อให้เราทั้งหลายรอดทั้งชาวยิวและคนต่างชาติหลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากตายพระองค์จะทรงส่งคริสตจักรของพระองค์ออกไป และชาวกรีกก็ได้รับโอกาสของเขาในที่สุด เราอธิษฐานขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงแบกกางเขนเพื่อเราทุกคนอาเมน